เจริญธรรม ท่านสาธุชน พุทธบริษัททั้งหลาย ผู้เลื่อมใสศรัทธา ในพระรัตนตรัย คุณแห่งพระพุทธเจ้า คุณแห่งพระธรรม และพระอริยสงฆ์ทั้งหลาย ผู้ใฝ่ในธรรม น้อมนำปฏิบัติ เพื่อให้เกิดประโยชน์ แก่ชีวิตตนและสังคมในเบื้องหน้า พุทธธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าแห่งพระพุทธศาสนา มีสาระอริยสัจเป็นอริยสัจธรรม เป็นสาระ สำหรับผู้นำประพฤติดีปฏิบัติชอบตาม ย่อมมีผลลัพธ์ตามที่ปฏิบัตินั้นได้อย่างชัดเจน เพราะฉะนั้น พระพุทธธรรมคำสั่งสอนพระพุทธเจ้า เป็นเครื่องพยุง จิตใจ และการเป็นอยู่ของมวลมนุษยชนชาติ ให้ได้ ประสบความสำเร็จได้ดังความปรารถนา ตามที่เราประพฤติและปฏิบัติ พระธรรมนั้น เป็นเครื่อง หล่อหลอม จิตใจของคนเรา จากหยาบให้เป็นละเอียดจากละเอียดให้ปาณีตขึ้นไปเรื่อยๆ เพื่อก้าวไปสู่ความเจริญ แห่งความสำเร็จอันเป็นสุขเกษม แก่ชีวิตเราทุกคน ทุกคนปรารถนาความสุข แต่ปฏิเสธความทุกข์ แต่ทุกคนไม่ได้นำปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ความ สุขนั้นก็หาจะเกิดได้แก่เราได้ไม่ ฉะนั้น เราต้องปฏิบัติ ทั้งทางกาย วาจาและใจให้สุจริต ความสุจริตนี่แหละความสะอาดนี่แหละ จะเป็นเครื่องนำพา นำไปสู่พลังแห่งความ ดีงาม อันจะสร้าง สิ่งมหัศจรรย์ให้กับชีวิตเราได้ก็ด้วยความดี ทั้งปวง สะสมไว้เยอะๆ เพื่อให้เป็นเนื้อนาบุญของชีวิตเราทุกคน